ก็มาเห็เพื่อนนี่นะนเห็นหน้าเห็นตากันหรือเปล่าบ่เขาก็บอกว่าเคยเห็นหน้าเพื่อนคุยกันเมื่อเตือนตั้งแต่จะเอาเงินมาใหา้โอ้โทรมากกับคุยบอได้โทษแล้วกับพิมพเมาส์พิมพ์ซื่อเนื้อโทรฟังเสียงสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ักแพงเบิร์ตสุภุสุคนเดอ้อเบิร์ตสมองสุบัติพี่น้องเลยพบเพ่กับ่องยูทูบบ่าวลาวพาเพื่อนคือเก่าเดอ้อเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่เซโนโน,นี่แหละวันนี้ก็มาทำนาที่เป็นสะพานหักสะพานบุญอีกแล้วพี่น้องเลย เขามาหาทางซาวป๊อกกันเนาะมู่ยิ่เพื่อนหรือบอมาแบบบ่ได้บ่ได้นัดได้ไม้กันถะนะเนาะกีดจากมาอะไรก็มาลดกจะเข้าสิ่หรือบ่ดอกอยู่ข้างในคนละเพื่อนเขาลังโรงงานนี่เนาะตรงนี้ก็สิเป็นปั๊มน้ำมันมั้งอืมเป็นปั๊มน้ำมันนั่นแหละก็อยู่ข้างลังผู้เนาะถ้าผพ้ใดเขาเบิ่งมาสมเบิ่งมาสม,ม,าสมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้นนอยี่นนองเดเลยเนาะฝากก็ไลค์กดแชร์นี่ แดดพี่น้องเลยแดดขนาดเลยเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปอัปเดตสภาพปัจจัยของซาปอกเป็นตอนนี้มีคนในใจเลยบอรหรือว่าคนที่สอยเรืออะไรก็ซับเพนนี่เพื่อนคิดจังไดเนาะเพื่อนมีใจให้เขาบอรหรือว่าจังไดเพื่อนได้โอ้ได้ลมได้เบาได้คุยกันบออันนี้ก็ฝากพี่น้องเลยเนาะไปบึงไปซมนํากันเนาะไป แดดทอดพี่น้องเลยเนาะโอ้เฮือนนี่ก็มีแต่เฮือนไหมเนาะนี่ก็ดีรังน่ะก็เฮือนไหมคือกันรังนี่ก็เฮือนไหมเฮ้ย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 อ้าวบายบายใส่พายนะฮะอ๋อบ้าหูว้าลวนะบ่ แม่ก็เขาก็บโบหูได้ว่าเรามีลูกมีเมียเลยเราว่าเรามีแหละป่ะเออโอ้เพื่อนว่าว่าเพื่อนมีลูกมีเมียแหละป้อจบข่าวซะคนเราคิดว่าเราจะมาเป็นคนของเจ้าอืมคิดว่าเราจะมาเป็นคนของใจคิดว่าเราจะมาจีบเจ้าแปลว่ามีลูกมีเมียเลยพอว่ะโอ้ ป้าเด๋พี่น้องเลยเปลี่ยนไปขนาดเลยเนาะเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงแมนบอตะวันมแม่จะเปลี่ยนไปบอแมนมีผูบาแล้วบอนเนี่ยออออาสบายดีสบายดีโ้กามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบมันเป็นเดือนแล้วบ่ะน,นะสิเกือบเดือนเลยเนาะประมาณเกือบเดือนตอนนัก เขาคอยเขามาละสุดนี่คือว่าสีผมจะยังสีดำสีดำอยู่ได้เนาะมาบะเนี่เพราะว่าผมเปลี่ยนสีเลยเอ้ยเราหายไปเห็ดสีผมเนี่แล้วพาเพิ่นมาน้านาวแล้วก็หายเขาไปเห็ดน้ำนะโอ้เพิ่นจากให้เป็นสีผมคือเพิ่นมาจักพอสีผมเอ้ยเพิ่นคือว่าสีนี่แหละเป็นสีแด้แล้ว่าเพื่อนทีได้มีบูเบ่าเราว่าเพื่อนเราก็วางดีเนาะ <ม>แล้วยังหายน้องมีผู้บ่าวมีคนมาลมมาจีมีคนมาดูแลเลย,ย,ยเอายังบ่มีอีก่แกยังคือไม่เอื่อยเพิ่นติดต่อให้สักคนทางเพิ่นผู้บ่มีปะ <c oughs> มันบ่มีออมนมคนดีกันบ่มีคนอย่างมีครอบครัวสลายเจอคนที่แบบเซเพนะหาญาติมัาาามนแบอบอดีะรแล้วก็เลยจัจสิหาไปให้แบบสิหาร<อ><น>์ใส่เวลาแ่ละวะ เสียคนที่มาตั้งรักปักทานความมันยากบ่เม่นมันยากมีแต่คนเซเพเม่นเจ้าเซเพมาใส่คอยคนโนเล่ใส่เจ้าตี้เนี่ยมันต่ว่ากินข่าวกินหนักมันยังมันอีกมื่อนี่ะยังไม่ไกินข่าวซะได้มื่อนี่ยกินข่าวดีดอกไปลองท้องก่อนนี่มือหัวสิกินกับอีหยังแมย์จะหนอกมื่อหน้าคือเก่าบ่เม่นคือมือหอกคือมือนา nè cái mua kim khẩu cứ cái nè khâu đi đọt này cái kim sòng khăm này cái mua kim chân nhọt nè ayam vitamin phải ăn này cái nhất mua kim khẩu oh yun này nó lục đấy nhàng này sòng sam cao ấy đây oh. cái men chắp yeng này cái nhàng đây yeng với cái chắp ào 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 lôm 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 oh chờ khui cái mai phơi nè phơi nải phơi ta cái บ่เขาบอกว่าเคยเห็นหน้าเพื่อนอคุยกันเมื่อเตือนตั้งแต่จะเอาเงินมาใหายย้โอ้โทรมากกับคุยบปได้โทรแล้วกับพี่เมาส์พี่มือสืส่อเ <c oughs> นื่องว่าโทรฟังเสียงกันบ่ไปได้โทรแล้วบอกขอเบอร์หน้าเบอร์ตาหน่อยกออ็อ่ายพี่แต่เราเห็นหน้าเราเห็นหน้าเราโอ้แมนแมนแมนก็สิแมนนั่นแหละมีแต่เราคูยจ้างเฮาแม่เฮาบ่ฮู้จักเพิ่นซ่ะฟังแต่เสียงได้ยินแต่เสียงเนาะตาวัน เอ่ฮ้ซูมซูมซูมภาพแม่มันเป็นจิ้มเฮะผผูกูกูกนะกูเดยผูกผูกกซูมภาพแม่ไล่มาตรงนีเตมหน้าจอเลยนะหน้าจอพแห้งคือเป็นคนอารมณ์ดีเทสาอกอ้าคุยกับอ้แล้วฮะกัน่ม่อกันมีความมันหักจักกําลังมีความั่ว่าน่ดจะคุย่สบายใจเนะ คุยเลยโบเครียตโบยางนะคุยกับเราคือมือบางคนกำลังมีความหักแล้วก็คือสีนอนคนกำลังมีความหักบมจักรอาชาวันนะรักมาส่องหายังดิมาถามมาเลขคือโบเห็นบอกเลขบอกเรื่องเลขนี่จะยกนิ้วให้ได้อ่านี่นี่นี่เอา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 นังลกมาหนินังโลกอิด ถือไว้ก่อนอยากให้ออกกินมื้อนี้ยังบ่ค่อยโซ่ได้มหมย่างนี่บ่ได้มีไผเข้ามาหาล่ะบ่ก็มีสาวบุญเปี่ยมกับแม่สมหวังมื้อหลายมื้อแล้วเขาเป็นเข้ามาหาคู่เหรอบ่กระมาถามเรื่องหัวใจอีกแล้วมีใครจีบไคหยังบ่มีคนคองใจหรือเ่ก็บอกกันไปเนาะเอ้าสรุปน่ะมีอีริสหรือเปลอก็ไม่มีแล้วก็มีแต่คุยกับอ้เลยไอ้ายแล้ยเอื้อยอ้ายนี่เพิ่นว่าอยากเป็นคนคองใจเจ้าเด้อยวซะ แล้ววะลาบอเอ <c oughs> าอีอน,นี้เชียวสีลาในใดซะจะสีลาเป็นได้อีกทีแล้วแล้วคือมาบอกข่าว่าอะไจะเป็นของเอาแล,<น>แล้วก็บอกกาอบอก,กรตรงๆเลยเนาะเราพากลัยเดี๋ยวซะบางทีบุษย์ายเขาก็บบอกราเด้เป็นงั้นที่บอกระคุยกันอยู่คือมือเนาะคุยกับบอกราบอกความในใจไดี๋ยวซะความลับที่อยู่ในใจยังไง บอกได้เด็กมอนี้ก็เปิดเผยมาในหน่อยอยู่งก็แบบยังแคลร์ๆอ่ะมาคิดหอยลาวอ่ะยังยังสักอย่างนี่แล้วอ่ะนะแคลร์ๆจะเปิดเผยข้อมูลซึกไปหน่อยนะวันนี้ตัดใจเด้อไอเราเนี่ยฝาก็หายเนาะแมนแมนก็ไอเปิดใจไรเด้อไอเด้อที่หายเงินมาสื่อนมนอกอันตะวันมือนี้ขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงหายมาถ้าได้ก็หายไล่ก็ไปทางนั้นเด้อขอให้เย็นเป็นสุขเด้อซาตุ เปิ่นบ่มาเที่ยวลาวบ่อันปีใหม่นี่เพิ่นบ่มาบ่เพิ่นว่าสิมาได้แต่เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมามื้อใดกันแน่นะเพิ่นมาต้องฮอดเจ้าได้คั่นเพิ่นมาเพิ่นเนาะเจ้าเพิ่นสิมาทางนี้หรือเพิ่นสิไปอันมุกดาหารบ่เพิ่่นวาสิไปมุกดาห์ข่นมาต้องฮอดเจ้าคือว่าไปทางมุกดาหารเพิ่นก็มีญาติทางผุนเด้โอ้ญาติทางฝั่งไทยผู้บ่แม่ที่ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอือนี่ค แต่ว่าโตเฮากับพันแต่เห็นหน้าเห็นตาเป็นพี่น้องะเลยมีแต่ถ่ายเป็นมากเป็นรุ่นนั่นแหละมีแต่เฉดมีแต่ฟังเสียงแะไรก็เ็ดเจ้าก็ได้ยินเสียงแล้ววะว่าได้ยินอยู่ด้ยเอาว่าได้ยินจะคำว่าได้ยินเสียงก็คือยังหนุ่มอยู่นี้เมื่อไหร่ตัวอายุเอาว่าเราบอกเราอายุหาสิบสองโอ้ก็สิประมาณนั่นแหละคนยู่แนว่าอายุประมาณสี่สิบกว่า คัน่าเสียยงงหนนุมคอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็แต่คนไรคนอยู่เมืองนอกอ่ะสิหนุ่มเนาะสิบกไอ่เถ้าเขาว่าไดรอายุสมนีก็พอดี้สาวหาสิบสองค่ะเพิ่อนคนอะไรไหนคือคนเม่นแต่ว่าหกสิบกว่าบางคนก็ยังพันธนิ่แก่ได้เพราะว่าเขาดูแลตัวเองดิคนหาสิบสองนี่ค่อยว่าอันนี้ตามหน้าตามขาอขีดพี่น้องเยเขาคือชีเลิกเขาคือชียาเล่นยากินเลยเขาว่าเม่น แบบว่าพื้นผู้แสียผู้ซาวนี่นะก็คือสีโปงคือสีว่างเลยม่หนได้คือรื้สึว่าคือสีป่งนะระการบางคน,คนเ้อว่าพื้นบางคนบางคนแต่บางคนกห็หกชิดเจ็ดชิดยังหันใส่ปับปับอยู่ได้เห็นผู้ <laughs> เสียผู้ว่าพื้นเรียซร็อัอนี้เนาะเวนแต่ว่าบางคนแต่ว่าเบิ่งทรงเราคือสีบรหันดะแล้วพอเราเราจะรู้สึกว่าเราคุยแบบสบายสบายบไดกดดันบริไดเซีเรียดยังังนะบ่ไดคิดว่าเรื่อง คุยเรื่องคุโสกคุ้งเศร้าย่างอย่างสันสีบ่มีโอ้แบบว่าเพิ่นบ่มีแบบว่าจิตใจไปทางนั้นเนาะแม่คือเหมืนคุยแบบจังได๋ก็ได้นะคุยแบบสบายด้วยความสบายใจบ่ได้คิดจีบะอุ้ยลมอุยอุยอ้ยนู่นนูนนู่นนู่นนไงรังบ่บังคับไงรังไงลังอยู่ซิแล้วว่าแตกะไงได้บาดเนี่ัวแตกบ่เห็นดาวเลยบ่ได้นี่มิ่งไปเลยบ่ บ่มีนเสร็จตกต่ยังคิงมิงกูนี่แหละเฮิงดะไรสะได้พอจช่ไหบ่ไฟคุยมาคุ้มมือนี่ก็ะซ่องนะโทรศัพท์อยากเห็นอยากคุยบ่คนนั้นคนนั้นโทรมาหาคุ้มมือนี่ก็มีอยู่บ่บ่มีด่ะก็มีบางคนก็อยากโทรมาเขาโทรมาคุยมาถามห์นนะแต่บทไม่เห็นมีแต่อะไรผุนคุยเลยก็เอื้อยผุนเอื้อยผุนว่างผุนก็คุยเวลาผุนบอกว่างก็บ่ได้คุยเนาะแต่ว่าลักๆนะคือไอ้เพผุนนี่โทรมาดูบ่บ่ได้โทรมีแต่แชท โอ้มีแต่แชทนะแม่คุยมันมือมันคุยเตะันก็คือกวนแท้ดตะวันโยกขากกงขาเกาะกันแล้วมันยังคิดอยู่แบบไอ้ิ่นนอนตอนใดได้คุยกับเฮาตลอดขย้ำผืนจีนนอนเพิ่นก็บอกได้เพิ่นนอนนะแต่ส่วนไลพิ่นก็นอนบโดนดอกคือตอนไหนละหนะสินอนนอนบ่ตอนนี้นอนได้กันแชทนําเฮาอยู่วังได้นี่ไดงเห็นอ๋อส่วนไลายเพิ่นสินอนตอนที่มันประมาณ10:00นมื้อตอนชิมมลกลางคืนน่ะ มางทีก็สิบเอ็ดโมงมัตื่นอีกทีหนึ่งบ่างทีก็หนึ่งโมงกว่าสองโมงกว่ากลางคืนนะแล้วก็แชทมาบ่แม่แชทตอบแต่ว่าเฮานวดช่วงนั้นเนาะแม่แต่เวลาเฮาตื่นมากเขาเปิดเบิ่งเด้แล้วเห็นเวลาได้เป็นส่งมาบางทีเฮาเฮาบ่ทันนอนก็มีได้บางมื้อแม่คือมืัอคืนนี่เขก็นอนดึกเขานอนเกือบมันสามโมงสี่โมงเกือบตีสามตีสี่มื่อคืนนี่นอน เป็นอนะไรก็เจ้าหนักคะแนนว่าเราเ่าอยากเป็นคน้องใจอะไรพอเป็นไปได้ยี่บ <c oughs> อเป็นไปได้แล้วกันเรามาเราอันไปผุนมันกับมันมันคือสิญญาคือเราถามเราแบบไปผุนคือสิญญาเนาอยากมันยากมาหลายขั้นตอนบะแม่นก็นนสิไปได้บ่แม่ง่ายเขาเห็นคนแถวนี้เขาคบคน อันประเทศอเมริกาก็ยังฮืงเตื่กวดสิไปหนุ่มเนาะแม่แล้วพายสิมาลงทุนมาเสียสาระเดินเอกสารให้กวดสิไปได้เนาะกันแน่มาเขาแบบเขาว่างอิลีแล้วเขามีเงินอิลีฮะแมนกันเขาหมั่นใจอีลีนะเขาเขาหมั่นใจแลลวก็เขามีเงินเขาก็กาคือกันเขาก็กาลงทุนตรงนั้นคือกัือย่านแต่ว่าเขาเขาเยียดคางานหลยเวลาเนาตรงกันเนาะ ข้ามาลนะ่คิดนะนะแมนก็มีส่วนเจ้าก็อยู่แบบนี้แหละแต่ละมือเนาะแมนอยู่มี่แหละกับลูกแต่ละมือเขามากเข,อข,อข,อข,ขากันยังเสียงมากคือกันได้ว่าสิอยู่หรือบ่พ <c oughs> อสิโทรมายุ่งไดเนี่ขอเจอละอละูกเนอเอกคอ๋อแล้วใหญ่มาบ่เป็นห่อนเนะแมนมือมลูกเขาก็ให้สอ อืมเขาก็จักสิไปใส่ลูกมีแต่เสาะกับโสมันไข่เด้ิยังข้างหลังมาน่ะคือว่าเสื้อคอเสื้อให้นานเนีมันยาวข้างนอาลงมันก็ขัดขาเพื้นมันล้มเวลาเหมืนคานเขาก็เลยขอดขึ้นเราไม่ได้ไปเล่นบนะเฮือนแบบนี้ไม่ได้ไปบอกคือว่ามี่เปไปมีแต่ลูกเขาเลยคานไปเพือเดียวมันหมุน้เดๆหย่านม้าเนี่ยกระโดดใส่ทั้งม้าทั้งเด็กหน่อยแม่รถตู้จามเด็กหน่อยอะไรยังนอนเนี่ยแม่ญาตอยู่นอนกันยังภาวาเขาก็ดี แต่ว่ากลางคืนนะแม่มานอนนั่เนาะแม่้าไปนอนเอ้ยนี่ก็่พิเศเป็นผู้สาลูกติดเด้อเนาะคันว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาส้มเกิดความทึ่งสะตงสะตาเพิ่นเพราะว่าละเปลี่ยนไปหลายเติร์มันนะเนาะกระแจกเฟซแจกลายคือเก่าบอแม่แจกคือเก่าแต่ว่าบมแจกลสายแต่อ้ายเพิ่นเนี่ยคุยแต่ครับแจกคือเก่าแต่ว่าไม่ไปคุยเดี๋ยวมามีแต่อ้ายเพิ่นคุย บางเธอคนคุยกับถามเรื่องเก่าเนี่ยบางคนก็คุยมือนี้ปัดภัยไปซองสมื่นเลวกัมากลลวก็คุยอีกแล้วก็ถามอย่างหนึ่งมันก็มันคือมันเขาเขาบริคอยมาตั้งใจมาคุยกับเขาคือมามากเลก็หายนะใครยู่แบบเขายังถามเรื่องเรื่องใหม่ไปต่อบอกกลับมาถามเรื่องเก่าอีกเอาแบบมาเลือกใหม่ดิสเม่เขาเลยบ่อยากคุยเขาเลยบ่อยากตอบไปแล้วมันผ่านมาแล้วนะเขาก็อยาอามาใส่ใจนะเขาสนใจแต่คู่มือนี้มาเขเสียดยังแนวไดนะ แต่ขู่มือก็ไม่จะอายเราคุยกับเฮาเขาก็คิดว่าเออบ่มีไฟกับมันก็บอกจะเป็นเราคงไม่จะอายเราคุยกับเฮาเนี่ยเจ้าก็เจ้าก็คิดน่าสำนั่นแหละเพิ่นโทรมาคุยคู่มือแบบนี้เรียว่าแชทมาหาเฮาคู่มือเลยท่านคนโบมีใจขินเหาะกินน้ำเขาสิแชทมาติคิดสำนั่ะนอกจากว่าสิโดนบล็อกเมนจากสิบหุเขาบอกว่าขั้นโทรศัพท์เฮาเพนะมือหน่ะมันดับเต้มันบ่ติด เอาก็ะคิดได้ว่าเห็นได้ว่ามันดับเราทีคุยกับอ้ใดไดได้เราทีติดต่อเขาในใดได้หรืเล่าเราทุ่คิดว่าเขามีผู้บ่าวบ้บนเคาะปติต่อไปพอโทรศัพท์มามันจะเพร่ได้มัน,แ,มมมนแบบมันจะ <c oughs> สดนะมันดับมันปติสนะเบาง่ายๆเอาตรงๆเดี๋ยพี่น้องมันลำบากนะ <c oughs> คนแบบว่าอามบ่าวทางไกลหรือว่าจิตสาวทางไกลมันลำบากจิตใจแม่ท่านแบบว่าเขามักไผ่แห้งๆนะเขากะ เขาก็ต้องคิดหึงหวงเ่าเฮ้ยเขาไปใส่นอะอยู่กับไพหรือว่าลมพอได้อยู่อย่างประมาณนี้มันก็ต้องอย่างหูจุดนั่นเนาะแม่นอย่างหูอยู่แล้วแม่นแต่จะพูแล้วว่าเขาอยู่ใส่เห็ดยังอยู่ตอนนี้แม่นอยู่กับไพแบบนี้แม่นบอกตะวันย่าว่าจะดึงใส่กล่องไปเสียดหมกดึงทงกล่องไปเฉียดหมกบอกไปซื้อยามาให้กินอีกเมดไปไล่กล่องในยาอะมอ จัดยานแฮงไงซะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยาเปลี่ยนยาเลยยาบมดที่เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยเลยจักเดือนล้ก่อนนี่เดือนหน้าก็หอดปีเลยได้โอ้สิหอปีเลยจะได้ก็ได้เปลี่ยนนมเลยนี่จะเอายี่ห้อใกินเออออเออออมตัวนี้พูดพูดปพูดบังคับพูดพูดพูดเห็นยังเก็บใสีปากมั้้ไปดูวยาี คุยกับป้ากับลุงอยู่ว่าฮานาคุยได้โทรมากับคุยค<อ> <c oughs> นก็นโทรมาดูอยู่บ่โทรมาดู<อ>บางมือเคนมาในโทรมา<อ>บางมือกัเพราะว่าไอ้แขกคนกะคุยกับนอกเอ้ยอีกคนหนึ่งคนกับบางเถอเสียงมันก้องนะมันสะท้อนกันเลยคุยบได้ยินกันเลยให้ผู้หนึ่งคุยก่อะไรคนบางทีนอกนะก็มาหนีบ่เรือนอกมันนอนนังน่งอยูอ่พี่บ่ะ บ่น้องบ่ได้มา<อ>น้องสาวเพิ่นไปงานแจกงานบุญยังบ่ทันมาสาวเอ้ออกไม้ถึงสาวเออเปิดไปงานแจกพอพื้นน้องอ้อน่ะไปงานแจกบ่แน่นกดบ่กล้าเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้ก็อายเจ้าหาอายเหรอหมายอายแล้วมาเว้ากันเป็นมันเป็นหมอกครับ <c ười> เปลี่อนออกว่ามันมีปัญหาทางทางเนี้ยไปเงียบไปสิอ่ะอ่ะที่เงียบไปเพราะมันมีปัญหาทางคนอิชายแหละทางล้าอะไรผลิตล้ำคานเขานะเขาสอโพดก็เลยเงียบไป โอเคพีค่น้องเันฮะก็สิได้์โจ๊กทีไปเสร็มเนาะก็มีแต่ผู้ใดเข้ามาเบิกมาส้มกับแบบว่าท่นว่าที่ <c oughs> ทอกถึงใจ <c oughs> ที่สตาหรือว่าสนุกสนใจเพิ่นบ่ดลังเกียจที่เพิ่น <c oughs> เป็นผู้ษาลูกติดเนาะและขข้วก็ครอบครัวก็ค่อนข้างสิจะลำบากเนาะเล่าี่แทบบ่มีหยังเลยมีแต่ลูกนี่แหละนี่บ่มีหยังสักอย่างในตัว <c oughs> เพิ่นซานลานแป้นก็เป็นของ <c oughs> ผาเฮือนน้องเฮือนแม่เด้4คนเฮ็ดเฮือนหลังในนํากันบัดเจั่วนะผมมีหุ้นส่วนอยังเลย เอ้าเขาบอกว่าเฮาบ่มีหุ่นเถื่อนเนาะมาศัยรำคาญเขาไปลยลำบากใจเนาะนี่นี่แหละไปยังใดไปเป็นลูกเป็นเมียไปเป็นครู่สั่งครูส zoom ูชีวิตชีวากะมาจีมาคุยมาลมเอาเนาะเจ้าออนาคตที่เป็นยังใดกันยังบ่ฮู้ดอกใช้สิฮู้เรื่องอนาคตเจ้าของบ่ฮู้ดอกมีแต่ความมืดมนแต่ก็มีความหวังเด้อ บุหูอนาคตแต่ให้มีความหวังคนทน้งนั้นราิมีกําลังใจด้วยกันบุมีความหวังแหละที่อยู่ไปยังอยู่ลมลมแรงแงอยู่แบบสิ้นหวังเท่แม่ว่าบางเถื่อก็มีคขดแบบอยู่แบบไปบุมียังไงนะแบบสิ้นหวังแนมไปทางใดก็บบเห็นยังห้นะแบบเวลามันเถ่อดิขิดบ่อกออกบ่เข้าแม่มีแต่ผนแรกยากข้ามคนทางมนแ้วขิดหมอกบ่เข้าอันเชน กัจจีไปสะพานรั่วคัวคือว่าไใจพี่น้องยอกยอกยอกพี่น้องเลยเนาะว่าได้ก็ะด้าก็จะคิดขาดตาอย่างขาดตัวเองแล้วมันบตาเลยมันลำบากเนาะเมนทรมานเลยอย่าไปเหตุเด้อพี่น้องเลยเนาะชีวิตคนเฮากว่าสิเกิดได้ใหญ่มาสิไปจบชีวิตจะคลองแม่น่ะโอ้โหโมเมนเลยเนาะฮะแต่แต่เป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเนาะก่อนได้เจอคนที่หักแท้หักจริง ร้อมที่จะมาออยู่เคียงข้างกับสุไปนํากันหาไปนํากันเลยกับเจ้าคันตอ้ยนี่สิเป็นเนื้อคู่หรือว่าสิเป็นยังกะแล้วแต่เนาะแล้วแต่โชคชะตาที่นำพาเนาะแล้วแต่ให้บุญนำพาซะยังไงซะนำพามาเจอกันหรือนำพาจากกันครึ่งสิบุได้มาเจอกันอเมนเมนเมนแล้วแต่บุญนำพาเพิ่นว่าะเนาะเทวดาปั้นแต่ง นี่โอเคเด้อพี่น้องเด้อยววารายยายห่างเนาะไปแล้วสบายดีซสป๊อกสบายดีสบายดีเดี๋ยวดี๋ย